จากเรื่องราวของป้าเกรนตุนว่าเราไปเรียนรู้ชุมชนแวดล้อมที่อยู่ใกล้ๆบ้านของป้าเกรนดีกว่าค่ะ
และตอนนี้นะคะตุ๊กก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วค่ะ ที่หมู่บ้านอีต่องนะคะ ที่ตำบลปิเลาะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านใจดีรอต้อนรับเราอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะผู้ใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผู้ใหญ่คะเข้ามานะคะก็สัมผัสถึงธรรมชาติแล้วก็หมู่บ้านบรรยากาศที่แบบว่าไม่สามารถสัมผัสได้ที่อื่นเนาะ
ครับ ครับ
อากาศเย็นสบายมากค่ะ ต้องถามผู้ใหญ่เลยว่ามาถึงที่นี่ผู้ใหญ่จะพาตุนเที่ยวที่ไหนบ้างคะ
อ่าอันดับแรกเลยนะครับได้เดินทางมาเหนื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ได้ทานอาหารมายังครับ
ยังเลยค่ะหิว
อย่างนั้นเดี๋ยวพาไปกินของที่นี่นะครับของแปลกนะครับคือกินปูบนภูเขานะครับ
ค่ะ กินปู
ครับ
ปกติเราทานปูต้องทานแบบริมทะเล
ครับ
แต่ว่าขึ้นมาถึงนี่เราโหไม่รู้ว่าผ่านมากี่ร้อยโค้งนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่มีปูให้ทานด้วยเหรอคะ
ครับ ครับเป็นปูทะเลจากอันดามันจากพม่านะครับ
ปูพม่าด้วยค่ะคุณผู้ชม
ครับ
อยากทานแล้ว
แล้วก็ ครับแล้วก็จะมีอาหารพื้นบ้านแล้วก็จะขึ้นชื่อนะครับคืออาหารแกงฮังเลนะครับเดี๋ยวจะพาไปทานนะครับ
ค่ะ อืมแกงอะไรก็ไปทางเหนือ
ครับ
โอ้โหทำไมรวมกันมาไว้ที่นี่ล่ะคะ
ครับก็ที่นี่ก็มีอ่าหลายเชื้อชาตินะครับที่อยู่รวมกันมาทีนี้ทีนี้เราก็มีอาหารพื้นบ้านของเราตรงนี้นะครับ
อื ม ค่ะ
หิวหรือยังครับ
หิวแล้วค่ะ เราไปบุกครัวกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไปค่ะ
ครับ
สภาพของบ้านที่นี่ก็จะส่วนมากเป็นบ้านไม้
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แต่ที่สังเกตค่ะเมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่บอก หลังคา เป็นหลังคาสังกะสี แต่ว่ามีต้นมอสเกิดขึ้นด้วย
ครับ
นะคะ นี่คือเขาขึ้นเองตามธรรมชาติ
ธรรมชาติครับเพราะที่นี่อากาศชื้นและเย็นทั้งปีนะครับ
เพราะ อื ม
แล้วจะเห็นหลังคาแดงๆไหมครับมันจะเป็นสนิมนะครับเพราะว่าหมู่บ้านของเราอยู่ใกล้ทะเลนะครับ
อืม นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปทำอาหารกันเลย
ครับ
เริ่มจากอะไรดีคะ
วันนี้จะเป็นแกงพื้นบ้านนะคะ คือแกงฮังเลหมูอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะมีเครื่องนะคะ ก็จะมีหมูซึ่ง
มีหมู
ค่ะ มีน้ำมะขามเปียก
ค่ะ
มีพริกแกงที่เราตำไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวชูรสค่ะ ตัวนี้จะเป็นคือเครื่องเทศของพม่าค่ะ ตัวนี้หอมมากค่ะ
เครื่องเทศของพม่าเลย
เราเรียกว่ามาสลาค่ะ
โอ้หอมค่ะ
เราต้องใส่ตัวนี้ไม่งั้นก็คือไม่ใช่ของพม่า
อ๋อ คือเป็นแกงฮังเลแต่ว่าเป็นสูตรพม่าเหรอคะผู้ใหญ่
ใช่ครับ
อ่าได้ค่ะ เริ่มเลยค่ะ เดี๋ยวตุนช่วย ลุยค่ะ
เครื่องแกงก่อน
กลิ่นมาแล้วค่ะ
เราจะใส่หมูนะคะ
ค่ะ เอาเลย เครื่องเทศนะคะใส่ทั้งซองเลย
โอเคไหมคะ ใส่ตัวนี้ด้วยคือน้ำมะขามเปียกเพิ่มที่ว่าเพิ่มรสชาติได้ค่ะ
เราก็ทิ้งเขาไว้อย่างนี้ ระหว่างนี้
ค่ะทิ้งเอาไว้
เรามีเมนูอื่นอีกด้วยใช่ไหมคะ
เออเราจะเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ
ปูผัดผงกะหรี่ซึ่งเป็นปูพม่านี่ก็เป็นปูพม่าที่นึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวต้องรบกวนคุณพี่ผัดผงกะหรี่ให้ทางตุนทานนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่อาจจะเกะกะได้นะคะ เดี๋ยวตุนขออนุญาตไปรอข้างนอก
เชิญค่ะ
ได้เวลาแล้วค่ะผู้ใหญ่ค่ะ ขออนุญาตชิมก่อนเลยนะคะ
ครับเชิญทานได้เลยครับ
เริ่มจากฮังเลค่ะ
จากฮังเลเลยนะครับ
สดล่ะ แต่ว่านอกจากวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะคะ อาหารอร่อยขนาดนี้เขามีตุนได้ยินมาค่ะ ย่างผ้า
ที่นี่นะครับสมัยก่อนเนี่ยฝนแปดแดดสี่
ฝนแปดแดดสี่คือฝนแปดเดือนแดดสี่เดือน
ครับ
เพราะฉะนั้นในช่วงที่ฝนแปดเดือนเนี่ยก็จะไม่มีแดด
ไม่มีแดดเสื้อผ้าก็ไม่แห้งนะครับปัจจุบันก็ยังต้องย่างอยู่
อืม ค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวไปชมชมเลยค่ะว่าย่างผ้าเป็นยังไงมาปิ้งปิ้งปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ
สนใจไหมครับ ครับทำนองนั้นแหละครับปิ้งปิ้งถ้าปิ้งไม่เป็นก็ไหม้นะครับต้อง
<laughs> โอเค เอ๊ยยังไง ไปค่ะ กำลังทำทำยังไงอะคะ
ค่ะ
ก็จุดมีเตาอยู่ข้างล่าง
ครับมีเตา
ใช่ค่ะเราจะมีเตา
ก็คือเป็นการให้ความร้อนนั่นเอง
ให้ความร้อนโดยอาศัยเอ่อถ่านนะคะ
ค่ะอ๋อ
เราจะต้องให้ถ่านน่ะแดงก่อนแล้วเราถึงจะนำผ้าขึ้นมาปิ้งได้เออมาย่างได้นะคะผ้าจะไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ
อย่างนี้คือเราใช้แต่ตอนเปียกๆเลยเหรอคะหมายถึงว่าพอผ้าเปียกบิดหมาดๆวางได้เลย
ใช่ค่ะเราบีบ ใช่ค่ะแล้วสะบัดแล้วก็วางได้เลยค่ะ
แล้วต้องมากลับไหมคะ
แล้วก็แห้ง กลับค่ะกลับค่ะ
อ๋อ นึกว่าแบบว่า
ถ้าไม่กลับมันจะไหม้แล้วก็กรอบเลยค่ะไม่ว่าไม่
ไม่ไม่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ นำของที่มีอยู่แล้วในครัวเรือนเนี่ยออกมาใช้
ใช่ค่ะมาใช้
นะคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากที่ผู้ใหญ่นะคะได้ให้ตูนทานอาหารที่อร่อยแล้วก็อิ่มท้องกันแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะผู้ใหญ่จะพาตูนนะคะ เดินชมหมู่บ้าน ไปชมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่กันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูเที่ยวรอบหมู่บ้านเลยนะครับ
นะคะ ได้เลยค่ะไป
ครับ
อากาศดีมาก หนาวแบบนี้ตลอดเลยเหรอคะมันจะเย็นเย็น
ทั้งทั้งปีเลยครับมาเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับ
ทุกฤดูคือจะไม่มีหน้าร้อนเขาบอกว่าเมื่อสักครู่นั่งนั่งคุยกันไปกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่า เดือนเมษายนจะเย็นตูก็โอ้โหเมษายนกรุงเทพนี่ร้อนมากคือเป็นช่วงที่ร้อนที่สุด
ครับ
ผู้ใหญ่บอกเมษายนเย็นและและแล้วเดือนพวกพฤศจิกาธันวา
ครับ ก็จะหนาวเลยครับก็จะเกิดว่าจะหนาวเลยครับมาพิสูจน์ดูได้นะครับไม่เชื่อไม่เชื่อมาพิสูจน์ดูได้นะ
จะหนาวเลย อ่าต้องมาพิสูจน์ดู นะคะและส่วนมากคนที่อาศัยอยู่ที่เหมืองปีล็อกเนี่ยค่ะเขาประกอบอาชีพอะไรกันคะ
อ๋อเมื่ออดีตนั้นคือประกอบอาชีพการทำเหมืองแร่
ค่ะ
แล้วก็ค้าขายชายแดน
อ
ปัจจุบันืนี้ก็อาชีพเหมืองแร่ก็ได้หมดสัมปทานลงแล้วก็อาชีพค้าขายชายแดนก็ได้ปิดลงแล้ว
ม ค่ะ อืม
ก็อาชีพปัจจุบันก็รับจ้างทั่วๆไปนะครับ
แต่ก็จะเห็นสภาพของบ้านเรือนก็จะเป็นบ้านเก่าๆ
ใช่ครับก็อยู่ในสภาพของดั้งเดิมเลยนะครับเป็นบ้านพักคนงานเหมืองแร่ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ก็เป็นบ้านพักเดิมๆของคนงาน
นี่ก็เป็นห้อง ใช่นี่ก็เป็นห้องแถวเป็นห้องแถวบ้านพักคนงานเหมืองแร่เก่านะครับเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีคนอาศัยอยู่
ค่ะ อืม และนี่อะไรอะคะ
อ๋อนี่คือเป็นหิ้งพระของเป็นหิ้งพระนะครับ
อ๋อเหรอแล้วเขาจะทำยื่นออกมาแบบนี้เลย
ยื่นออกมาเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนที่นี่เลย
เออใช่เพราะมีเห็นหลายหิ้งเลยอะอ๋อ
ทุกบ้าน ทุกบ้านจะม
เอ๊ะหนูก็สงสัยนานแล้วเมื่อกี้เดินมานึกว่าแบบมีบล็อกอะไรต่อออกมาไม่ได้ถามผู้ใหญ่
ี ครับ
เออแปลกดีค่ะ อันนี้คือ
ครับเมื่อก่อนเป็นโรงหนังเก่านะครับโรง
ค่ะ
ที่นี่
อ๋อ โรงหนังทรายทองดราม่าด้วยอ่ะอ๋อแล้วปัจจุบันเป็นอะไรอะคะ
ครับ
ก็ปล่อย
ก็ปัจจุบันก็ต้องเป็นร้านค้าไปแล้วนะครับปัจจุบันนี้
อ๋อ สมัยก่อนก็คือสามารถมาดูหนังที่นี่ได
ครับเป็นขวัญใจของชุมชนที่นี่นะครับ
้ อืม โหบริเวณนี้สวยจังเลยค่ะผู้ใหญ่คะ
อ๋อเป็นฝายน้ำเก่านะครับสมัยก่อนเนี่ยเอาไปฉีดแร่นะครับทำเหมือง
ค่ะ แล้วนี่เขาถืออะไรอะคะ
อ๋อนี่คือจะเป็นร่อนแร่นะครับ
อ๋อเหรอ เขาเป็นอุปกรณ์ร่อนแร่
ใช่ครับ
ร่อนแร่ อ่าเราต้องลงทางนี้ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่
จะไปสาธิตการร่อนแร่ให้ดูนะครับ
อ่า